อะไรนะฮะยังไม่ต้องใช้เลยครับ เดี๋ยวเราเปิดทางให้คนเดินหน่อยนะเผื่อคนเดินไปเดินมานะชิดขอบทั้งสองข้างคือขอบด้านหน้ากับขอบด้านใน บริเวณตรงจุดนั้นคือธัมเมกขสถูปเป็นสถูปหลักเป็นศูนย์กลางเป็นสถานที่แสดงพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรหรือว่าปฐมเทศนาตรงนั้นแหละคือศูนย์กลางของป่าอิสิปตนมฤคทายวันอย่างแท้จริง อันนั้นคืออันดับที่หนึ่งในเรื่องความสำคัญอันดับที่สองรองลงมาคือบริเวณฐานเจดีย์จริงๆแล้วเป็นทรงกลมสูงประมาณสักเกือบเมตรหนึ่งที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้า ฐานเจดีย์นี้ตรงนี้เรียกว่าเป็น ที่แสดงอนัตตลักขณสูตร หรือว่าธรรมราชิกสถูปเป็นสถานที่ที่เมื่อปัญจวัคคีย์ได้ออกบวชทั้งหมดแล้วบรรลุโสดาบัน เริ่มตั้งแต่ท่านอัญญาโกณฑัญญะบรรลุตรงกลางนะจุดที่แสดงธรรมจักรแล้ววันต่อๆมาก็บรรลุทีละคนทีละคนโดยพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีพระที่อยู่อุปถากอยู่หนึ่งรูปอีกสี่รูปเนี่ยจะออกไปบิณฑบาตเพื่อนำภัตตาหารมาถวายพระพุทธเจ้าแล้วก็อีกรูปที่อุปถากด้วยเนี่ยเพราะเนี่ยวันที่สองท่านหนึ่งก็บรรลุพระโสดาบันวันต่อมาท่านที่สามก็บรรลุโสดาบันวันที่สี่ท่านที่สามท่านที่สี่ก็บรรลุโสดาบันวันที่ห้าท่านที่ห้าก็บรรลุโสดาบันเมื่อทั้งหมดบรรลุโสดาบันหมดแล้วพอถึงวันที่หกในวันเข้าหลังจากเข้าพรรษาแล้วเนี่ยทั้งหมดก็มารวมกันอยู่ที่นี่ พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสแสดงธรรมที่ชื่อว่าอนัตตลักขณสูตรว่าด้วยเรื่องกฎพระไตรลักษณ์หรือว่าสามัญลักษณะ เมื่อแสดงธรรมจบลงปรากฏว่าปัญจวัคคีย์นั้นบรรลุอรหัตผลพร้อมกันทั้งหมดในจบธรรมนั้นทันทีตรงนี้จึงกลายเป็นสถานที่ประกาศชัยชนะธรรมะของพระพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมราชิกสถูปณจุดจุดนี้เป็นจุดที่มีผู้บรรลุเป็นพระอรหันต์ตามพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรกในโลกดังนั้นจุดนี้จึงกลายเป็นจุดสำคัญจุดที่สองของป่าอิสิปตนมฤคทายวัน จุดที่สามที่เราเห็นว่าเป็นซากสถูปมีเสาที่เรียงขึ้นมาเป็นคู่ๆตรงบริเวณจุดนี้เรียกว่าพระ มูลคันธกุฎีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกุฏิที่พระองค์อยู่ประทับจำพรรษาที่หนึ่งเป็นกุฏิแรกสุดเลยที่พระองค์ประทับจำพรรษาแต่ว่าตรงนี้คือจุดสำคัญจุดที่สามณจุดจุดนี้เองพระองค์ท่านส่งพระธรรมทูตไปประกาศพระสัทธรรมทั้งหมดหกสิบองค์ในชุดแรกสุด ที่พระองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอพ้นแล้วจากบ่วงอันเป็นของทิพย์พ้นแล้วจากบ่วงอันเป็นของมนุษย์ทั้งปวงพวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประกาศพรหมจรรย์อันงดงามยอดเยี่ยมหมดจดทั้งในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดแต่จงอย่าไปทางเดียวกันถึงสองรูปเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ส่งพระธรรมทูตครั้งแรกออกไปประกาศพระสัทธรรม เรียกว่าเป็นกุฏิของพระองค์ และนี่คือจุดที่สามจุดที่สี่คือบริเวณที่เราเห็นว่าเป็นศาลาศาลาหินเล็กๆตรงนี้จุดนี้คือจุดที่ตั้งของเสาศิลาของพระเจ้าโศกมหาราชซึ่งมีเป็นหัวสิงห์สี่ที่ที่เราเจอในพิพิธภัณฑ์เมืองสารนาถ ต้นเสาทั้งหมดยังคงหลงเหลืออยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปชมตรงนี้นี่คือจุดสำคัญประการที่สี่ นะเราจะเห็นอยู่สี่อย่างด้วยกันในเขตเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่าตอนเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมมาขุดค้นเปิดหน้าดินที่นี่แล้ว แล้วก็มาล้อมรั้วเอาไว้แต่เนื่องจากยังไม่มีกำลังคนจึงยังไม่ทำอะไรปรากฏว่าศาสนาเชนเข้ามาถึงปุ๊บก็มาปรากฏว่า ค้นพบพระพุทธรูปทั้งหมด ห้าพัน กว่าองค์ด้วยกันในพื้นที่บริเวณนี้แล้วค้นเจอรูปเคารพของศาสดามหาวีระคือรูปพระแก้ผ้าเนี่ยองค์หนึ่งเท่านิ้วก้อยนี่แหละ นะดังนั้นเนี่ยเลยกลายเป็นว่าที่นี่ก็ไม่ใช่ที่ของเชน ดังนั้นก็ให้คนฮินดูให้คนเชนเนี่ยหยุดในการก่อสร้างต่อแต่อินเดียมีธรรมเนียมว่าถ้าใครสร้างวัดแล้วจะไม่ทำลายวัดดังนั้นจึงได้มีวัดเชนค้างตึงอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งตรงนี้เป็นวัดเชนอยู่ในเขตป่าอิสิปตนะ จุดห้า เมตร แต่เคยมีสถูปที่สูงกว่านั้นคือธรรมราชิกาสถูปจุดที่สองเนี่ย จุดนี้เป็นจุดที่มีการสร้างขึ้นมาจนเบ็ดเสร็จสูงทั้งหมดกัน หกสิบ เมตรทำไมถึงหกสิบ เมตรเพราะว่า เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย เพื่อจะเก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้อยู่ภายในนี้พระบรมสารีริกธาตุที่พระเจ้าโสมมหาราชเนี่ยท่านบรรจุเอาไว้ก็สร้างและก็เก็บที่นี่ ต่อมามีการบูรณะในพศเก้าร้อยจนสูงถึงหกสิบเมตร พอเบญพาราณสีพระองค์ท่านเองเห็นสถูปเจดีย์นี้แล้วคงจะรำคาญลูกตาเต็มทีดังนั้นจึงสั่งอมาตย์ชคัสซิงเนี่ยมาลื้อสถูปออกไป แล้วเอาอิฐเอาหินทรายที่แกะสลักเนี่ยกลายเป็นสถูปเนี่ยไปสร้างวังตัวเองคือวังพระเจ้าเจตสิงห์ปัจจุบันก็ยังอยู่แล้วก็สร้างท่าเรือเจตสิงห์ปัจจุบันก็ยังอยู่ริมแม่น้ำคงคานั่นแหละ ดังนั้นพระองค์ก็ลื้อไปจากหกสิบเมตรเนี่ยรื้อไปจนถึงฐานเลยพอรื้อไปถึงฐานปุ๊บไปเจอพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ตัวตัวอมาตย์จักรสิงห์ก็เอาพระอบนี้ไปถวายให้กับพระเจ้าเจตสิงห์พระเจ้าเจตสิงห์พอเห็นพระบรมสารีริกธาตุพระองค์ก็ได้แต่ถอนใจว่าโอ้หนอพระพุทธเจ้าตายตั้งนานแล้วยังไม่มีใครเอากระดูกไปลอยคงคาให้เลยสงสารกลัวพระพุทธเจ้าจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ดังนั้นจึงเอาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าไปลอยแม่น้ำคงคาในจุดตรงกลางที่ปัจจุบันกลายเป็นท่าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของแม่น้ำคงคาในเมืองพาราณสีนั่นเองที่เรียกว่าท่าเมนคาด นั้นพอหลังจากเอาพระธาตุไปลอยแล้วเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมกลับมาไม่ทันเสียดายจึงได้แต่เก็บพระอบกลับคืนมานะไม่ได้พระบรมสารีริกธาตุทีนี้พระเจ้าเจตสิงห์แกไม่หนำใจแกก็สั่งรื้อกุฏิพระพุทธเจ้าต่อกุฏิพระพุทธเจ้าเนี่ยสูงทั้งหมดหกสิบเอ็ดเมตรมากกว่าที่นี่หนึ่งเมตรกุฏิพระเจ้าเป็นทรงไหนทรงเดียวกับเจดีย์พุทธคยาหรือว่าทรงตรงหน้าเรานั่นแหละ ทรงที่เป็นทรงแหลมๆเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมเป็นข้าวหลามตัดขึ้นมานั่นแหละสี่เหลี่ยมคางหมูขึ้นมานั่นแหละเจดีย์นั้นเขาเรียกว่ามคันธกุฎีวิหารซึ่ง คนที่ก่อตั้งวัดนั้นรู้ดีว่ากุฏิพระเจ้าเป็นรูปทรงนั้น จึงได้เอารูปทรงกุฏิพระเจ้าไปสร้างเป็นแบบนั้น อยู่นอกป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ตรงนี้สูง หกสิบเอ็ด เมตร ทำไมสูง หกสิบเอ็ด เมตร เพราะว่าแทนพระอรหันต์ หกสิบ องค์รวมพระพุทธเจ้าในพรรษาแรกด้วย ที่ส่งไปประกาศพระสัทธรรมทั่วทั้งชมพูทวีปนั่นเอง เพราะจุดนี้เนี่ยแกลื้อลงมาจนเหลือฐาน สุดท้ายยังไม่หนำใจไปลื้อต่อนะไปลื้อสถูปนั้น สถูปที่เป็นสถูปใจกลางหลักของเรานั่นแหละ ปรากฏว่าลื้อไปได้ครึ่งหนึ่งข้างบนเนี่ยแต่เราไม่ได้เป็นสองลอนแบบนี้นั้นลื้อไปครึ่งหนึ่งข้างบนเนี่ยพอลื้อมาถึงตรงกลาง ปรากฏแกตาย แกตาย แกตายอย่างทรมาน พอตายปุ๊บเนี่ยคนก็เลยล่ำลือกันว่าเพราะแกมาทำลายสถานที่แห่งนี้เป็นอาถรรพ์ดังนั้นพอแกตายปุ๊บไม่มีใครเลยมากล้าแตะต้องตรงนี้อีกเลย ก็เลยกลายเป็นเจดีย์เหลืออยู่ค้างเติ่งอยู่แบบนี้นะข้างบนเนี่ยก็คือถูกเอาออกไปหินทรายออกไปก็เหลือแต่แกนที่เป็นอิฐนะด้านล่างก็ยังคงสมบูรณ์อยู่ แต่เดิมเนี่ยเป็นอิฐหินทรายที่สมบูรณ์จนถึงยอดนะแต่ถูกเอาออกไปครึ่งหนึ่งนะก็เหลืออยู่เพียงแค่นี้ ดังนั้นเจดีย์นี้จึงไม่เคยถูกทำลายจนหมดสิ้นมาก่อน มาจนถึงปัจจุบัน ที่เห็นว่าเป็นช่องช่องช่องทั้งหมดแปดช่องนั้นน่ะเก็บรักษาพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดของยุคไว้แปดองค์ ซึ่งปัจจุบันหลงเหลือเพียงแค่องค์เดียวอยู่ในพิพิธภัณฑ์เมืองสารนาถนั่นแหละ นะที่เราเจอพระพุทธรูปที่สวยที่สุดนั่นแหละอยู่ในช่องนี้นั่นเองนะช่องนี้ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเดินเข้าไปไปดูเสาศิลาของพระเจ้าสุมหา